สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องน่าอัศจรรย์ใจอีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ในเรื่องของการเพาะปลูกนะมีเทคนิคง่ายๆนะที่ผมแบบว่ามาแนะนำเลยนะแนะนำรีวิวนะไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไม่ต้องไปซื้อผัดกะเพราราคาแพงๆนะ อย่างที่เป็นข่าวนะครับราคาเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมจานละเจ็ดสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เรา เพาะปลูกวัตถุดิบเกี่ยวกับผัดกะเพราเองเลยครับนี่ครับเนี่ยผมไปได้มาจาก ห้างแมคโครนะเนี่ยคือตอนแรกตอนแรกตอนแรกสุดอะคือผมไปซื้อไปซื้ออะไรนะโหระพาอ่ะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าผัดกะเพราเองทำไมเอาโหระพามาผัดอะไรเงี้ยคือกะเพราจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะ เอ่อไม่รู้ว่ากลิ่นมันฉุนแป่งๆนะผมก็เลยเอาเอาใบโหระพามาผัดแทนกะเพราแทนมันหอมกว่าไงหอมแล้วดูอร่อยกว่าอร่อยกว่าด้วยซ้ำครับนี่ครับผมเอาใบโหระพานะครับ ซื้อมาจากแมคโครนะแล้วก็เด็ดเด็ดเอาเอาใบมันไปผัดเสร็จใช่ไหมฮะแล้วผมก็เฮ้ย ก้านนี้มันเอาไปปักชำได้หรือเปล่าวะผมก็เลยมาเอาลองมาปักชำดูแล้วรดน้ำมัน ปรากฏว่าครับเพื่อนๆครับเออ มันสามารถ เอ่อยืนต้นได้ไม่ตายนะครับไม่ตายเห็นไหมใบเขียวขจีเลยเพื่อนๆครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้ใบโหระพาที่ผมไปซื้อในห้างมานะเอาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณวันสองวันนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะผมนึกว่ามันตายไปแล้วนะครับเด็ดเด็ดมาผัดกะเพราแล้วเอามาปักเฮ้ยมันไม่ตายเว้ย มันไม่ตายมันขึ้นต้นนะมันยืนต้นได้นะครับโอ้โหน่าอัศจรรย์ใจมากๆครับอันนี้ โอ้ฉีกเขาเรียกว่า ทุกแนวในการที่เขาเรียกว่า มิติใหม่แห่งการเพาะปลูกเลยนะไม่ต้องไปซื้อเมล็ดอะไรนะ เมล็ด พวกเมล็ดอะไรมาเพาะปลูกกันลุ้นว่ามันจะขึ้นไหมไม่ขึ้นไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเราไปซื้อในห้างมาเลยเป็นต้นมาเลยนะต้นแก่ๆนะเราตัดแล้วปักชำไปเลยครับปักชำแล้วรดน้ำตามครับโอ้โหขึ้นครับน่าอัศจรรย์ใจมากครับผมโอ้นี่ผมเหมือนกับได้แบบว่าเหมือนค้นพบเลยอะเหมือนค้นพบเหมือนเอดิสันค้นพบหลอดไฟอะไรประมาณนั้นเลยอะโอ้โหมันปักชำแล้วขยายพันธุ์ได้ครับผมเริ่มหัวใสแล้วว่าแบบว่าเฮ้ย แทนที่เราจะไปซื้อผัดกะเพราแพงๆใช่ไหมหรือว่าสั่งซื้ออ่าอย่างเพื่อนๆอาจจะไปสั่งซื้อออนไลน์อ่ะออนไลน์ผัดกะเพราเดี๋ยวนี้สั่งสั่งซื้อสั่งซื้อกับข้าวราดแกงออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อาหารตามสั่งออนไลน์อะไรเงี้ยมาส่งปุ๊บเปิดมาอ่ะโอ้โหได้เป็นเหมือนเศษเศษอาหารเลย <laughs> ได้เหมือนเป็นวิญญาณเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่อิ่มท้องอะไรเงี้ยเนี่ยเราทำกินเองเลยครับอย่างผัดกะเพราเราเกียทำง่ายกินง่ายครับผมเนี่ยเราไปเด็ดเด็ดเด็ดเออพอเราปักชำมันขึ้นใบแล้วใช่ไหมเราก็ติดเด็ดเด็ดรดน้ำเด็ดเด็ดเอาใบมันมาผัดต่อผัดต่อ ใส่หมูสับนะครับโอ้โห โปะในข้าวสวยร้อนๆนะแล้วก็โปะไข่ดาวไม่สุกนะเจาะไข่แดงนะเจาะไข่แดงนะแล้วก็เออให้ให้น้ำไข่แดงมันเยิ้มมาโอ้โหน่ากินมากๆครับเนี่ยน่าอัศจรรย์ใจมากลองไปใช้วิธีกับผมดูนะเอาต้นกล้าเออเขาเรียกเขาเรียกว่าเอาก้านอะเอาก้านในในห้างมานะครับในห้างซื้อในแมคโครอ่ะโอ้โหมีเต็มเลยทั้งใครอยากกินโหระพาหรือว่าใครอยากกินใบผัดกะเพราโหระพานี่มันไปทำแกงเขียวหวานได้ด้วยนะมันหอมนะมันหอมนะเอามาผัดกะเพราก็อร่อยนะเนี่ยผมก็เลยเอามาทำนะโอ้สุดยอดมากเลยเนี่ยอันเนี้ยแม้แต่องค์กร ซี พี ที พี พี อะไรเนี่ยที่ที่เขากำลังเป็นประเด็นเนี่ยอองค์กรอะไรนะชื่อมันยาวมากเลย Comprehensive and Progressive Agreement of Trans-Pacific Partnership เนี่ยเกี่ยวกับเออเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืชที่การค้าระหว่างแปซิฟิกเศรษฐกิจอะไรอย่างนั้นนะนี่ที่มันจะเออมันจะที่เขากลัวในเรื่องของประเด็นที่จะเอามาเออผูกขาดเมล็ดพันธุ์พืชอะไรของเกษตรกรอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะเนี่ยเราใช้วิธีนี้ได้ครับเราเพาะกินครับแต่ละบ้านเพาะกินเองครับไม่ต้องพึ่งพา ภายนอกครับเราพึ่งพาภายในครับเออพึ่งพาภายในอย่างเนี้ยเราอยู่ได้แน่นอนครับอยู่ได้แน่นอนอันนี้เคล็ดลับนี้เลยเอามาแชร์มา มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับได้ไปทำกินเองอร่อยๆไม่แพงด้วยนะอืมนะครับผม